ยินดีต้อนรับสู่ Car Culture Club แหล่งรวมของคนรักรถตัวจริงที่เราจะพาคุณไปรู้จักกับดีไซน์ พลังและนวัตกรรมยานยนต์แห่งอนาคต ถ้าคุณคือคนที่ชื่นชอบรถรุ่นใหม่ๆ และเทคโนโลยีสุดล้ำอย่าลืมกดติดตามเพราะวันนี้เรามีรถกระบะรุ่นที่ทุกคนรอคอยอย่าง Toyota Hilux Revo 2026 รุ่นใหม่หมดจดที่จะมาพลิกโฉมความแข็งแกร่งความหรูหราและความฉลาดในการขับเคลื่อนยุคใหม่ โตโยต้าได้นำตำนานกระบะอย่างไฮลักซ์กลับมาพัฒนาใหม่ให้ก้าวล้ำกว่าเดิม 2026 Hilux Revo รุ่นนี้คือการผสมผสานระหว่างความแกร่งแบบกระบะดั้งเดิมและความล้ำสมัยในทุกมิติ นี่ไม่ใช่แค่รถกระบะทั่วไปแต่มันคือสัญลักษณ์ของพลังและความก้าวหน้าแห่งยุคใหม่ รูปลักษณ์ภายนอกของ Hilux Revo 2026 โดดเด่นตั้งแต่แรกเห็นด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าใหม่ดีไซน์หกเหลี่ยมขนาดใหญ่ ตกแต่งด้วยเส้นโครเมียมดูหรูหรา เสริมด้วยไฟหน้าเลดทรงคมและกันชนหน้าดีไซน์ใหม่ที่ให้ความรู้สึกทรงพลัง เส้นฝากระโปรงถูกออกแบบให้ดูแข็งแรงและลู่ลม สื่อถึงพลังและความมั่นใจ ด้านข้างตัวรถดูปราดเปรียวและมั่นคงมากขึ้น ด้วยฐานล้อที่กว้างขึ้นและเส้นสายคมชัดตลอดแนวตัวถัง ล้ออัลลอยขนาด 20 นิ้วเพิ่มความสปอร์ตส่วนท้ายรถออกแบบใหม่พร้อมไฟท้ายเลดดีไซน์เฉียบและฝากระบะสลักโลโก้ Hilux REVO อย่างโดดเด่น หัวใจสำคัญของรุ่นใหม่นี้คือเทคโนโลยีใต้ฝากระโปรงโตโยต้าได้นำโครงสร้าง TNGA-F Platform ซึ่งเป็นพื้นฐานเดียวกับ Land Cruiser และ Tacoma มาใช้ใน Revo 2026 ทำให้รถมีความสมดุลแข็งแรงและขับสบายยิ่งขึ้นขุมพลังหลักคือเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 2.8 ลิตรให้กำลังราว 210 แรงม้า และแรงบิด 500 นิวตันเมตร พร้อมปรับจูนใหม่ให้ตอบสนองนุ่มนวลและประหยัดน้ำมันมากกว่าเดิม จุดเด่นใหม่คือระบบไฮบริดดีเซล 48V Mild Hybrid ที่ผสานเครื่องยนต์ดีเซลเข้ากับระบบไฟฟ้า ช่วยให้การเร่งดียิ่งขึ้นปล่อยมลพิษน้อยลง และเพิ่มสมรรถนะในการลุยเส้นทางทุกรูปแบบ โดยยังคงความแข็งแกร่งในสไตล์ไฮลักซ์ไว้อย่างเต็มเปี่ยม ภายในห้องโดยสารถูกยกระดับให้หรูหราไม่ต่างจาก SUV พรีเมียมแผงคอนโซลดีไซน์ใหม่ใช้วัสดุสัมผัสนุ่มพร้อมหน้าจอดิจิตอลดิสเพลย์ขนาด 12.3 นิ้วและระบบ Infotainment จอสัมผัสขนาดใหญ่ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายมีพอร์ต USB-C ที่ชาร์จไร้สายและระบบสั่งงานด้วยเสียงที่ใช้งานง่าย Hilux Revo 2026 ยังมาพร้อมระบบกันสะเทือนที่พัฒนาใหม่ ช่วยให้ขับขี่นุ่มนวลขึ้นแต่ยังคงความแข็งแรงเมื่อต้องบรรทุกของหนักหรือวิ่งทางออฟโรด ระบบเก็บเสียงในห้องโดยสารก็ได้รับการปรับปรุงให้เงียบและสบายกว่าเดิม ในด้านความปลอดภัยโตโยต้าจัดเต็มด้วยระบบ Toyota Safety Sense รุ่นใหม่ล่าสุดที่มาพร้อม Adaptive Cruise Control Lane Keeping Assist Blind Spot Monitor Rear Cross Traffic Alert และกล้องมองรอบคัน 360 องศา เพื่อให้คุณมั่นใจในทุกการเดินทาง นอกจากนี้ Revo รุ่นใหม่นี้ยังใส่ใจสิ่งแวดล้อมมากขึ้น ด้วยเทคโนโลยีไฮบริดที่ช่วยลดการใช้เชื้อเพลิงและลดการปล่อยคาร์บอน ถือเป็นก้าวสำคัญของกระบะพลังสะอาดแห่งอนาคต โดยสรุปแล้ว Toyota Hilux Revo 2026 ไม่ได้เป็นแค่กระบะธรรมดาแต่มันคือการปฏิวัติในวงการรถกระบะ ที่รวมดีไซน์อันแข็งแกร่งเทคโนโลยีล้ำยุคความสะดวกสบายและความทนทานระดับตำนานไว้ในคันเดียว แล้วคุณล่ะคิดอย่างไรกับ Hilux Revo รุ่นใหม่นี้ มันคือกระบะที่ดีที่สุดของปี 2026 หรือไม่ คอมเมนต์บอกเราด้านล่างได้เลย ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Car Culture Club เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่สุดล้ำจากทั่วโลก ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับเรื่องราวแห่งโลกยานยนต์ที่เรารัก Car Culture Club